ไหนครับ ไก่
ในโซนนี้เขาก็จะรอบเลย
อ๋ออันนี้คือเริ่มต้นจากหนูมาก่อน
ฮะมี ฮะแต่นี่การใหญ่เรา
อันนี้คือ plan วางแผนว่าหนึ่งก็คือ ตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์ค
ใช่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 
นะครับ ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คก็คือเริ่มต้นก็คือจากหนูมาก่อนแต่มีส่วน
ใช่เริ่มแทงเมื่อตอ
นี่ฮะ อันนี้
นผลแรกที่มาเนี่ยครับ
หน่อเนี่ยดูมือผมครับนี่
ผลมาเมื่อเมษาเนี่ย
หน่อใหญ่นะครับหน่อใหญ่นะครับเนี่ยหน่อจะเป็นหน่อหมอแบบสูงๆหน่อยาวๆเหมือนไผ่เลี้ยงเนาะ
ใช่ฮะมองแล้วมันเป็นสัตว์ที่หนึ่งเลยเลี้ยงง่าย
ครับ
ขยายพันธุ์เร็ว
ครับ
ตลาดมีความต้องการสูงที่สำคัญที่สุดคืออาหารของหนูเนี่ย เขากินอะไรก็ได้แล้วเรา
ให้เอาไปทอดนะครับ
อ่า อ่าฮะ
เอาไปทอดครับ เอาไปทอดอีกรอบหนึ่งนะครับ
อือฮะ อันนี้สด
อันนี้ก็เอาไว้คั่วครับสดครับนี่นะครับเราก็แปรรูปมาแล้วครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่อำเภอวัดโบสถ์ครับจังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาส่งหนูที่นี่ครับ ตอนแรกผมก็มองหาบ่อหนูจังเลยว่าบ่อหนูที่อยู่ที่นี่อยู่ตรงไหนครับ ผมก็รู้สึกงงครับ มองหาไม่เจอครับไปพี่ขับพาขับรถเข้ามาในป่าครับ ที่ไหนได้ครับนี่ฮะ ตรงนี้เป็นสวนไผ่ครับ ที่เขาเลี้ยงไอ้ปลูกไว้ประมาณ3 ปีครับโตมากนี่ฮะ แล้วก็ไปทำนู่นครับเห็นไหมครับ ไปทำบ่อหนูกลางสวนไผ่ครับ เดี๋ยวนี้เอาก่อนไปทำบ่อหนูกลางสวนไผ่ครับดูสิครับ แล้วก็เลี้ยงแบบไม่ธรรมดาด้วยแบบเลี้ยงรวมแบบแยกคลอดด้วยนะครับ เลี้ยงรวมและแยกคลอดนะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าพี่เขามีแนวคิดยังไงนะครับทำไมถึงเลี้ยงหนูครับผมสวัสดีครับพี่
ครับ
ชื่อคุณพี่อะไรครับผม
ชื่อแสงครับ
คุณพี่แสง คุณพี่แสงครับที่นี่อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ที่บ้านคลองช้างตำบลวัดโบสถ์
บ้านคลองช้าง ตำบลวัดโบสถ์ครับ
อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก
อำเภอวัดโบสถ์ครับ จังหวัดพิษณุโลกครับ
พิษณุโลก
ตอนแรกที่ผมเข้ามาตอนพี่พาผมเข้ามา ผมรู้สึกว่าพี่ผมมองหาบ่อหนูไม่เจอพี่ คือเห็นแต่ป่าผมก็งงมากเลยแล้วพี่เลี้ยวเข้าป่าเอ้าอยู่ตรงไหนมาเอ้าแล้วมาทำในบ่อในเนี้ยครับ
<laughs>
เริ่มต้นคิดอยากจะเลี้ยงหนูรู้สึกยังไงครับทำไมถึงอยากเลี้ยงหนูที่นี่ แล้วก็ตอนนี้ผมว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ครับที่เลี้ยงเนี่ยแบบนี้ฮะ
อ่า แรกๆแล้วก็มองเห็นความเคลื่อนไหวของหนูเองมาตลอด
ครับ
ก็คุยกับใครก็พยายามบอกให้เขา
อืม
ส่งเสริมหรือคือแนะนำนะครับ
แนะนำครับผม
คือเป็นครูธรณีเกษียณ
อ๋อครับผมครับ
ลูกศิษย์ก็จะบอกเฉยๆบอกอยู่ตลอดว่า สามารถจะหาตังค์ได้โดยเนี่ยไอ้เรื่องนี้ไปอยู่ใกล้ตัวคุณกับชีวิตเขาเนี่ยแล้วก็เพราะว่า
ครับ
ราคาเขาเนี่ย ขึ้นตลอดแล้วก็หายากแล้วก็เป็น
ครับ ครับผม
อาหารที่คนทั่วไปบริโภคนิยมบริโภค
อืม แถวนี้บริโภคไหมครับ นึกว่าแค่ภาคอีสาน
ที่หา โอ้ยแถวเนี้ย <laughs> ตัวหาเลยแหละครับฮะฮะ
แล้วตอนนี้ปัจจุบันในธรรมชาติเป็นยังไงครับ
โอ้ยหายากหายากหายากมากมากเลยล่ะครับมาก
ยังหา อ๋อหายากมากหายากมากด้วย อ๋อครับ
ครับ
แสดงว่าตอนนี้ ก็คือ ถามก่อนครับกินหนูไหมฮะ
กินครับ
<laughs> ที่เลี้ยงคือเลี้ยงไว้กินเองใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> ก็หลายหลายอย่างเพราะว่าพื้นที่นี้ก็ตอนแรกก็กะจะพอแล้วแหละเอาไว้เดินเล่นในสวน
อ๋อ เดินเล่นในสวนครับ
แต่ก็มาวางแผนกับลูกสาว
ครับ
เขาอยากจะทำกิจการพวกขายอาหารอะไร เลยก็เลยอยากสร้างแลนด์มาร์คที่มันดึงดูดคนแล้วก็จะทำหลายๆอย่างครับก็คือจะมีไก่
อ๋อ โอเค ทำอะไร ที่แตกต่าง
มีเป็ดไอ้มีไก่เนื้อไก่ไข่เพราะว่าที่นี่ปลวกฮะ
โอ้ฝั่งนู้นใช่ไหมครับอยู่ไหนครับไก่
ในโซนนี้เขาก็จะรอบเลย
อ๋ออันนี้คือเริ่มต้นจากหนูมาก่อน
ฮะมี ฮะแต่อันนี้งานใหญ่เรา
อันนี้คือ plan วาง plan ว่าหนึ่งก็คือตรงนี้จะเป็นแลนด์มาร์ค
ใช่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 
นะครับตรงนี้เป็นแลนด์มาร์คก็คือเริ่มต้นก็คือจากหนูมาก่อนแต่มีสวนไผ่แล้วแต่ว่า
ใช่ ใช่
สวนไผ่เป็นอะไรที่ร่มเย็นมากคนมานั่งแบบโอ้โหหน้าไหนก็สบายเนาะโอเคครับพาผมไปดูไผ่นะครับ
อ่า อ้าวโอเคครับ
เริ่มอันหนูให้เขาลงไปก่อนเรามาดูไผ่ไผ่นี่เป็นไผ่อะไรครับทั้งหมดเนี่ยครับ
ไผ่ซางหม่นเลยฮะ
ไผ่ซางหม่นจำนวนเท่าไหร่ครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เป็นส่วนใหญ่ อืม น่าจะแบบเกือบเกือบ100 800ต้นนะฮะ
อ๋อประมาณ100 กอ
ร้อยเกาะ800 ก่อ
800 กออ๋อ 800 กอ100
นะฮะ
กอคงไม่ใช่แล้วโอ้โหแบบประมาณพื้นที่กี่ไร่ครับเนี่ย800
ฮะ
กอนี่ฮะ
อ่า จะอยู่ประมาณ10ไร่นะฮะ
ครับอยู่10 ไร่ครับ
10ไร่ใช่เพราะพื้นที่ทั้งหมด
อ๋อครับ ปลูกไงครับเนี่ยปลูกความกว้างคูณยาวเท่าไหร่ครับเนี่ย
3 คูณ 3นะฮะ
3 คูณ 3เดี๋ยวพาผมไปดูหน่อไม้หน่อยฮะมีหน่อไม้ไหมครับกินได้ไหมครับ
นะฮะ ได้เลยครับอร่อยด้วยฮะ
พาผมไปดูหน่อยครับนี่ครับ อันนี้ก็พาไปดูครับออกมีผลผลิตแล้วเนี่ยปลูกทั้งหมดกี่เดือนครับเนี่ย
ฮะ อะไรฮะ
ไอ้กี่ปีแล้วปลูกเนี่ยกี่ปีแล้วครับ
ปลูกอันนี้อายุ3 ปีแล้วครับ3 ปีพอดี
อายุ3 ปีพอดี
อันนี้หน่อยก็เพิ่งเริ่มแทงเมื่อตอน
นี่ฮะ อันนี้
ผลแรกที่มาเนี่ยครับ
หน่อเนี่ยดูมือผมครับนี่
พุดมาเมื่อเมษาเนี่ย
หน่อใหญ่นะครับหน่อใหญ่นะครับเนี่ยหน่อจะเป็นหน่อแบบสูงๆหน่อยาวๆเหมือนไผ่เลี้ยงเนาะ
ใช่ฮะ
เหมือนไผ่เลี้ยงไม่เหมือนไผ่ตรงไผ่กิมซุงไม่เหมือนเนาะตอนนั้นมันจะหน่อใหญ่
แล้ว เขาจะโตขึ้นเรื่อยครับอันพวกปีแรกๆเนี่ย
อ๋อนี่คือปีแรกๆอ๋อการพัฒนาลำเนาะปีที่1ปีที่2อ๋อ
อันนี้ปีที่สองเนี่ยครับดู พวกต้นสีแดงต้นสีขาว ครับ ใช่ครับ
มันจะเป็นแบบนั้น
ฮะ เพราะเราไม่อีกอย่างไม่ได้ดูแลเขาเลย
ครับ
น้ำท่าปุ๋ยไม่เคยจัดการเขา
คือไม่เคยทำอะไรให้เขาเลย
เทวดาเลี้ยงตัวเอง
คือมีหน้าที่เอามาขุดหลุมแล้วก็ลงเลย
ใช่ใช่ใช่
ตอนขุดหลุมได้เตรียมหลุมอะไรไหมครับเนี่ย
ไม่เลยฮะ
คือใส่จอบ
จอบ จอบหน้าเดียวหน้าจอบกบ
ปุ๊บ จบ ระบบน้ำ
ตีนเหยียบเหยียบไม่ต้องฮะไม่ต้อง
หยดน้ำเยอะมีไหม <laughs> ง่ายเกินแล้วมีตายไหมฮะเอามีตายไหม
<laughs> ไม่ต้อง มีบ้างครับมีบ้างครับแต่น้อยมาก
น้อยมาก
น้อยมาก
โอ้โห
อ่ะ ดูก่อนเนี่ย
ครับ ก่อนนี้ดูดิครับดกมากครับนี่โอ้โหนี่คืออันนี้เป็นพื้นที่ที่ เลี้ยงไผ่โอเคครับแล้วต่อไปครับ คิดยังไงถึงอยากเลี้ยงหนูตอนแรกครับ อีกรอบหนึ่งครับผม
เรามองว่ามันเป็นสัตว์ที่หนึ่งเลยเลี้ยงง่าย
ครับ
ขยายพันธุ์เร็ว
ครับ
ตลาดมีความต้องการสูงที่สำคัญที่สุดคืออาหารของหนูเนี่ย เขากินอะไรก็ได้แล้วเราผลิตมันขึ้นมาได้พึ่งตัวเองได้
อ๋อครับผม
เราไม่ไปยึดติดที่ตลาดที่เขาขึ้นอะไรก็ต้องยอมรับไอ้นี่เรา
เราทำเองได้
ทำเองได้ที่ข้างหลัง2 ไร่เตรียมปลูก พืชไว้อย่างไรแล้วมันล้มเหลวก็ จะปลูกข้าวโพดปลูก
โอ้โหเยี่ยมครับ
หญ้า
ครับแล้วตอนนี้ผมเกริ่นไว้ก่อนหน้านี้คือ
ข้างหลังครับ
พ่อแกพี่หรือพ่อให้เรียกพี่เนาะเรียกพี่ดีกว่าครับยังวัยรุ่นอยู่เลยครับ
ได้ครับ <laughs>
พี่ก็คือคิดนวัตกรรมใหม่ก็คือการเลี้ยงรวมนะครับแล้ว
อ่า
แบบแยกคลอดเนี่ยฮะพาไปดูบ่อครับตอนนี้เริ่มไปดูบ่อแล้วในไผ่พอแล้วเนาะใครอยากสนใจเรื่องไผ่เอาค่อยมาถามทีหลังนะครับเนาะ โอเคมาดูนี่ครับตรงนี้ฮะในส่วนของการทำบ่อก็คือทำในระหว่างตรงกลางนะครับเนี่ยตรงกลางป่าไผ่ฮะเนี่ย ตรงกลางป่าไผ่เลยนะครับแล้วก็ทำเป็นทรงเป็นมุมจั่วแบบนี้ครับข้างบนก็มุงสังกะสีเนาะ
<laughs> ที่หลบ
ฝนตกเนี่ยนะน้ำจะรั่วไหมครับฝนตก 2-3 รอบตกมาเนี่ย
ไม่รั่วครับ
ไม่รั่วใช่ไหมครับ
ไม่รั่ว
โอเคฝั่งนี้เปิดได้ไหมครับ
ได้
โอเคครับแนวคิดตอนนี้คือตอนนี้ครับบ่อความกว้างคุณยาวบ่อเท่าไหร่ครับเนี่ย
กว้าง90นะฮะ
กว้าง90เลยนะน้องหนูไปครับ
ฮะ
อันนี้คือกว้าง90ยาวเท่าไหร่ครับพี่
ยาวก็ประมาณ2.20 เมตร
ยาว2 เมตร 20นี่คืออันนี้คือพี่เขาจะต้องการที่จะเลี้ยงรวมแบบแยกคลอดนะครับนี่คือตัวผู้นะฮะเลี้ยง5ตัวเนาะ
ครับผม
ครับ1 ต่อ 2แต่ว่าเลี้ยง5
1 ต่อ 2
ต่อ 10นี่ครับ5
ใช่ครับ
ต่อ 10ครับนี่ครับนี่ก็วิธีการทำก็ได้ไอเดียมาจากไหนครับเนี่ย
จาก ดูในคลิปจำชื่อแกไม่ได้อยู่ที่โพทะเล
อ๋อพี่สุชาติ
ใช่ใช่พี่สุชาติที่ก่อนนั้นแกเลี้ยงปลา
ดูแล้วการจัดการมันง่ายดีนะครับมันจัดการมันง่ายครับเนาะก็ลองดูครับเพราะว่าแต่จริงๆว่ามือใหม่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าในการดูท้องอะไรมันลำบากแต่อย่าไปทึงไปเชื่อใครครับเราต้องลองด้วยตัวเอง
ก็คิดว่าอย่าง อ่าฮะ ใช่ใช่
สุดยอดเยี่ยมครับ
<laughs> ของก็ต้องลอง
เพราะว่าของมันต้องลอง ของมันต้องลอง
มี เด่นอย่างก็ต้องมีด้อยก็ต้องเจอ
เพราะว่าจริงๆก็คือพื้นที่มันเยอะครับเราจะศึกษาแบบไหนอะไรไงก็ได้พออะไรที่เราแล้วเอ้ยมันโอเคกับเราค่อยพัฒนาไปแบบนั้นเนาะเราต้องลองก่อนเพราะนี่พี่ลองแค่5บ่อเลยตั้งเยอะแยะที่ต้องลองต่อใช่ไหมครับขยายต่อเอาแบบไหนก็ได้
ครับ ใช่ครับใช่ใช่ ที่ทำไว้ก็ถ้าเกิดมีอะไรก็อาจจะแบ่งครึ่งได้อะไรได้ก็
ได้ไปหมดครับเนี่ย
ส่วนก็ได้
ถ้าแบ่งครึ่งก็ได้
ใช่
แบ่งอีกนี่ก็ได้อีกถ้าเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือ
อ่าฮะอ่าฮะอ่า
อันนี้เป็นบ่อขุนก็ได้
ใช่ครับ
โอเคเยี่ยมมากครับผมนี่ฮะก็คือสุดยอดมากครับพี่ช่วยบอกวิธีการทำหน่อยพี่
อ่า
ในแต่ละขั้นตอนนะพี่
ขั้นแรก
ครับ
ที่ผมทำนะครับผมระดับแล้วก็วางคาน
วางคาน
สูง 2 นิ้วสองข้างก่อน
ครับผม
เทคานนิดแล้วก็
ครับ
เอา บล็อกเนี่ยครับ
ครับ
เอาวางแผ่นแรกก่อนเป็นช่องช่องแล้วก็เทพื้นทีละช่องละช่อง
ครับผม
คราวนี้ก็ก่อ อันนี้ก่อ
ก่อเป็นเหลี่ยมก่อนเหมือนบ่อปลาก่อนอันดับแรก
ก่อแถวข้างเลยครับ
ครับผม
ก่อข้างยาวแล้วก็กั้นกั้นกั้นเป็นชั้นชั้นไป
ครับแล้วก็ค่อยมาทำจั่วหลังคาขึ้นมา
ค่อยมาทำข้างบน
อ๋อ
ทำข้างบนมาต่อ
ไม่ถูกนะครับก็คือตอนนี้ผมว่าที่นี่ผมว่าน่าจะโอเคมากว่ามีไผ่เป็นร่มเงาอยู่แล้ว
อืม
ไม่น่าจะร้อน
ครับก็
คือสิ่งที่ห่วงควรห่วงน้ำแต่เทสสุดแล้วครับผ่านน้ำมาแล้วเนาะพายุกี่รอบแล้วครับเนี่ย
อืม สองสามสองรอบ
สองรอบก็มาดูก็บ่อแห้งอยู่
อือฮึ
เอาอยู่ครับแสดงว่าจบแล้วฮะเนาะก็นี่ครับดูครับอันนี้คือผมว่าต้นทุนค่อนข้างจะถูกนะครับต้นทุนหมดเท่าไหร่ครับเนี่ยไม่ต้องทำโรงเรือนเนี่ยฮะ
เอาอยู่ สักหมื่นกว่าๆนะ
โอ้โหต้นทุนน้อยมากครับ
ทำเองนะ
ทำเองด้วย
ฮะ
ต้นทุนถูกมาก
ค่าวัสดุน่าจะสักหมื่นต้นๆนะครับ
แพงแต่วัสดุ
เก็บของเก่าแล้วมาเอง
แพงวัสดุแต่ส่วนอื่นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ
ใช่
ถ้ามีคนสนใจครับอยากจะเลี้ยงหนูอยากจะมาเยี่ยมชมหนูที่นี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ไหมครับ
ได้ครับ
อยู่นี่อยู่ที่ไหนอีกรอบครับผม
อยู่ที่บ้านคลองช้าง
บ้านคลองช้างครับ
ตำบลวัดโบสถ์
ตำบลวัดบทครับ
อำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลก
อำเภอวัดบทครับ จังหวัดพิษณุโลกก็ห่างจากสาย
สายพิษณุโลกอุตรดิตถ์
หมายเลข 11เนี่ย
แยกเข้าเส้นนิคมทุ่งสา
ขึ้น ครับผม
ตรงวัดคุณชรสมธรรม
แยกมานิดเดียวครับก็คือ
นิดเดียว
1 กิโล
ติดเส้นหลักหมายเลข11 เลยแหละ
กิโลนิดนึง
ไอที่ทางขึ้นเหนือเนาะ
อ่าฮะ
นะครับมานิดเดียวเองครับ
1 กิโล200 เมตร
ครับผม ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
083
083ครับ
960
960ครับ
6575 75
6575ครับเนี่ยใครสนใจครับอยากมา ดูหนูนะครับอยากมาดูไผ่นะครับที่แบบ ขุดใส่หลุมแล้วก็ปล่อยเลยครับว่าสวยแค่ไหน3 ปีครับประมาณ5 เมตรได้มั้งครับเนี่ย3 ถึง 5 เมตรมีครับเนี่ย
อ่าได้ครับได้ได้
ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับเนาะอยู่ที่นี่ผมก็พยายามหาป่าไผ่มากเลยมาเจอได้ผมงงมากเลยครับเนาะโอเคครับมีอะไรจะฝากถึงท่านผู้ชมไหมครับ
ก็ อาหารของคนทั้งโลกก็เนาะ
ครับผม
คนก็เยอะขึ้นทุกทีทุกที
ครับ
หนูก็เป็น สัตว์อีกชนิดหนึ่งที่เป็นอาหารของคนทั่วๆไปที่นิยมบริโภคแล้วก็
ครับผม
เลี้ยงง่ายโตเร็ว
ครับ
แล้วก็ต้านทานโรคที่สำคัญเนี่ย
ครับ
อาหารของเขาเขากินอะไรได้หลากหลายเรา
ครับ ครับผม
แล้วเราสามารถที่ผลิตให้เขากินเองได้
ครับผม
ซึ่งไม่ต้องไปพึ่งพาคนอื่นพึ่งพาตัวเองได้
ครับผม
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับ
เนาะก็วันนี้ครับผมฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิพบเพื่อนกับพี่อะไรครับผม
แซงครับ
พี่แซนนะครับ
แตก
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ครับผม ครับผม
ครับก็นี่ฮะจะมีหนูอบโอ่งเพิ่งทำมาครับทียังไม่สวยงามไหมครับเอามาให้
โอเค ขอบคุณมาก อือฮึอือฮึ อือฮึอือฮึ
เอาไปทอดนะครับเอาไปทอดครับเอาไปทอดอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ่า อ่าฮะ อือฮะ อันนี้สด
อันนี้ก็เอาไปคั่วครับสดครับนี่นะครับเราก็แปรรูปมาแล้วครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ
ต่อไปพี่ก็น่าจะต้องแปรรูปเหมือนผมแหละ
<laughs>
<laughs> โอเคครับผม
โอเค
กด subscribe ให้หรือยัง